ผมก็มองว่าการไต่สวนศาลท่านไต่สวนได้สุดยอดมากเลยนะอย่างน้อยเราก็รู้ความจริงอย่างหนึ่งที่ศาลถามท่านถามผู้บัญชาการเรือนจำว่าขั้นตอนการส่งนักโทษเป็นยังไงบ้างเขายืนยันนะครับว่านักโทษทุกรายจากเรือนจำซึ่งมันจะมีสถานพยาบาลเล็กๆนะที่มีพยาบาลหนึ่งคนดูแลนักโทษ สี่พัน คนถ้ามีใครเจ็บป่วยที่อาการหนักจะต้องผ่านโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทุกราย
อืม
ย้ำเลยนะฮะเพราะทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์คือเรือนจำเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แต่เนื่องจากเป็นเรือนจำที่จะต้องรักษาพยาบาลด้วยแล้วเขาบอกรั้วติดกันงั้นอันนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องเข้าใจว่าต้องผ่านทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทุกรายแต่หลังจากนั้นแล้วถ้าอาการที่มันหนักเกินไปค่อยว่าอีกที
อืม ค่ะ อาจจะไปโรงพยาบาลอื่นที่เป็นคู่สัญญากันก็ก็ว่าไปตามกระบวนการ
ใช่ ไม่ไม่ใช่ว่าส่งจากเรือนจำออกไปโรงพยาบาลข้างนอกเลย ก็ต้องผ่านโรงพยาบาลของของราชทัณฑ์โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยผมไปศึกษาข้อมูลเนี่ยมันเป็นโรงพยาบาลที่ขยายถึงห้าร้อยเตียง
ค่ะ
แล้วมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญครบหมดนะฮะ มีทั้งอายุรแพทย์มีทั้งศัลยแพทย์มีทั้งออร์โธปิดิกมีทั้งหมอรักษาหัวใจมีทั้งหมอรักษาไตมีทั้งหมอโรคผิวหนังมีทั้งทันตกรรมแม้แต่ ซี ที สแกนทุกอย่างมีพร้อมนะแล้ววันนี้รู้สึก มีการซักถามแม้แต่ stroke ก็ยังรักษาได้
อืม
คือ stroke มันก็มี stroke ก็คือเส้นเลือดแตกหรือตีบในสมอง ก็มีพื้นฐานมาจากโรคความดันงั้นศักยภาพของโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีความพร้อมมากที่ศาลท่านมีการไต่สวนและจุดที่น่าสนใจศาลท่านไต่สวนโดยเฉพาะเรื่องการส่งเจ้าหน้าที่เรือนจำไปประจำที่เฝ้านักโทษ
ค่ะ อืม
แล้วศาลท่านบอกเลยว่าให้ทำรายงานในการบัญชีการเบิกเงินใครมายังไงแล้วเบิกกันยังไงผมว่าอันนี้หลักฐานพวกนี้มันทำย้อนลำบากนะเวลาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าไม่มีคนไปนั่งเฝ้าเนี่ยการทำย้อนการเอกสารเบิกจ่ายเงินเนี่ยผมว่ามันยากเหมือนกัน
ค่ะ